ถ้าพูดถึงการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิเศษ หรือเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษอย่างแน่นอนครับ ก็ทำไมล่ะบางท่านอาจสงสัยว่าทำไมต้องเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษ ก็เพราะว่าศูนย์การศึกษาพิเศษมีหน้าที่ พัฒนาศักยภาพ และฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้เรียนตามประเภทความพิการเฉพาะบุคคล เพื่อเตรียมความพร้อมให้เข้าสู่ระบบโรงเรียนปกติ และโรงเรียนเฉพาะความพิการนั่นไงล่ะครับ ผู้ชมครับ ในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลย เพราะว่าผู้เรียนมีความแตกต่างกันเฉพาะบุคคล ฉะนั้นกลไกสำคัญที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพผู้เรียนได้ ก็คือ ครูผู้สอนที่เรียกกันว่า ครูการศึกษาพิเศษ นั่นไงล่ะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูแล้วกันว่า ครูการศึกษาพิเศษ ในมุมมองของท่านจะเป็นอย่างไร ไปเลยครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสมรรถนะครูการศึกษาพิเศษ กับผมขออนุญาตแนะนำท่านผู้ทรงคุณวุฒิมากด้วยประสบการณ์ทางด้านการศึกษาพิเศษ ที่จะมาพูดคุยถอดบทเรียน เพื่อเป็นองค์ความรู้ในหัวข้อ สมรรถนะครูการศึกษาพิเศษ นั่นก็คือท่านดร.สมพรหวานเสร็จ อดีตผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ส่วนกลาง กรุงเทพมหานคร และ ปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาจิตวิทยาการศึกษา และการให้คำปรึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างในสมรรถนะครูการศึกษาพิเศษ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าสมรรถนะ หลายท่านคงสงสัยว่ามันคืออะไร ตามที่กระผมได้ไปศึกษาก็พบว่า สมรรถนะหรือขีดความสามารถในการทำงาน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า competency ในช่วงต้นของศตวรรษที่ 20 เฟรเดริก วินสโลว์ เทเลอร์ วิศวกรเครื่องกลชาวอเมริกัน กล่าวว่าสมรรถนะของคนประกอบด้วย ความรู้ ทักษะ ความสนใจ ความขยัน ซึ่งท่านได้เขียนหนังสือเรื่อง The Principle of Scientific Management ซึ่งเทเลอร์ได้สังเกตเห็นความแตกต่าง ระหว่างคนงานที่มีความสามารถสูง กับคนงานที่มีความสามารถต่ำ ต่อมาเดวิด ซี แมคเคิร์แลนด์ได้ทำการศึกษาวิจัยเรื่อง Testing for Competence Rather Than for Intelligence ซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร American Psychologist เมื่อปี ค.ศ. 1973 โดยแมคเคิร์แลนด์ได้ทำการศึกษาว่าทำไมพนักงานในตำแหน่งเดียวกัน จึงมีผลการปฏิบัติงานที่แตกต่างกัน โดยเขาทำการแยกพนักงานออกเป็น2กลุ่ม ได้แก่ พนักงานที่มีผลการปฏิบัติงานสูงกว่าเกณฑ์ และพนักงานที่มีผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์เฉลี่ยมาตรฐาน ซึ่งเขาทำการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม ก็พบว่าพฤติกรรมของพนักงานทั้งสองกลุ่มทำให้ได้คุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่แตกต่างกัน โดยแมคเคิร์แลนด์เรียกคุณลักษณะของพฤติกรรมที่ทำให้ได้ผลการปฏิบัติงานสูงกว่าเกณฑ์นั้น เรียกว่าสมรรถนะ หรือ competency เดวิด ซี แมคเคิร์แลนด์ยังเป็นผู้คิดค้นทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งแห่งสมรรถนะ กล่าวคือ เขามองว่าสมรรถนะที่อยู่เหนือน้ำเป็นส่วนที่มองเห็นและพัฒนาได้ง่าย ประกอบไปด้วยทักษะและความรู้ ส่วนสมรรถนะที่อยู่ใต้น้ำเป็นส่วนที่มองไม่เห็น พัฒนาได้ยาก คือสิ่งที่อยู่ลึกลงไปหรือซ่อนอยู่ภายในตัวบุคคล ได้แก่ แรงจูงใจ คุณลักษณะส่วนบุคคล เจตคติ ความเชื่อในอำนาจตน ภาพลักษณะแห่งตน ลักษณะนิสัยที่เป็นแรงผลักเบื้องลึก ซึ่งเป็นพฤติกรรมของบุคคลที่มีความเชื่อหรือรับรู้ว่าเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตนนั้น เป็นผลจากการกระทำหรือความสามารถของตนเอง และเมื่อผมได้ไปพูดคุยกับท่านดร.สมพรหวานเศรษฐ์ท่านได้ให้นิยามคำว่า สมรรถนะครู หมายถึง พฤติกรรมที่ครูต้องแสดงออกซึ่งจะต้องมีความรู้ทักษะ เจตคติเกี่ยวกับงานที่ปฏิบัติในหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการสอน การบริหารจัดการชั้นเรียน การประสานความร่วมมือกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสอดคล้องกับแมคเคิร์กแลนด์ และ ผมก็ได้ชวนท่านคิดต่ออีกว่า ครูการศึกษาพิเศษกับครูปกติทั่วไป มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ท่านก็ได้เล่าว่า ครูการศึกษาพิเศษโดยภาพรวมทั่วไป ก็คือ เหมือนกับครูปกติทั่วไป สิ่งที่แตกต่างก็คือ ในรายละเอียดเชิงลึกของงานเฉพาะด้าน เช่น ครูการศึกษาพิเศษต้องมีความรู้ ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการพัฒนาการของเด็ก สามารถประเมินผู้เรียน คัดกรองประเภทความพิการได้ มีจิตวิทยาการเรียนรู้ของเด็กตามช่วงวัย รู้เทคนิค วิธีการสอนแบบเฉพาะเจาะจงสำหรับเด็กพิเศษ การเลือกสื่อ บริการ สิ่งอำนวยความสะดวก เทคโนโลยีให้กับผู้เรียนแต่ละประเภทความพิการ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่วนในเรื่องของเจตคติ ครูการศึกษาพิเศษต้องมีความเชื่อว่า เด็กพิเศษทุกคนสามารถพัฒนาศักยภาพได้ ต้องมีความอดทนสูง การรอคอยเพื่อการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เปิดใจกว้าง ในประเด็นต่อมาผมได้พูดคุยกับท่านดร.สมพรว่า แล้วถ้าในยุคปัจจุบัน องค์ประกอบของสมรรถนะครูการศึกษาพิเศษ ควรมีอะไรบ้าง ให้เหมาะสมกับยุคสมัยนี้ ท่านดร.สมพรหวานเสร็จ ได้มองไปในเรื่องของการพัฒนาตนเอง การทำงานเป็นทีม การสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับชุมชนเพื่อการจัดการเรียนรู้ และการใช้เทคโนโลยี ซึ่งการพัฒนาตนเองนั้น ท่านมองว่าครูการศึกษาพิเศษ ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต ต้องมีการศึกษาค้นคว้าความรู้อัปเดตข้อมูลที่จะมาพัฒนาศักยภาพเด็กพิเศษ ครูต้องมีความกระตือรือร้นในการศึกษาหาข้อมูลใหม่ๆให้ทันสมัย เหมาะกับในยุคปัจจุบัน
เรื่องการทำงานเป็นทีม ครูการศึกษาพิเศษจะทำงานคนเดียวไม่ได้เลย เพราะในการพัฒนาศักยภาพเด็กนั้น ต้องอาศัยครูที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่น ครูการศึกษาพิเศษจะต้องทำงานร่วมกับนักสหวิชาชีพ ได้แก่ นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด นักจิตวิทยา และนักอรรถบำบัด เป็นต้น พอเด็กพิเศษมีข้อจำกัดในแต่ละด้าน ฉะนั้นเด็กพิเศษต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพในทุกๆด้าน ตามความจำเป็นเฉพาะบุคคล บทบาทของครูการศึกษาพิเศษต้องมีการทำงานเป็นทีมร่วมกัน หลากหลายสาขาวิชาชีพ
ในส่วนของการสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับชุมชนเพื่อการจัดการเรียนรู้ ครูการศึกษาพิเศษ นอกจากจะทำงานร่วมกันกับครูด้วยกันเองแล้ว ต้องอาศัยความร่วมมือกับชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาศักยภาพเด็ก และผู้ปกครองถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะมีส่วนผลักดัน ช่วยกันพัฒนาศักยภาพเด็กของบุตรหลานของท่านเอง ผู้ปกครองต้องมาเรียนรู้การฝึกพัฒนาการเด็กจากครู แล้วนำกลับไปฝึกต่อที่บ้านร่วมด้วย ฉะนั้นครูการศึกษาพิเศษต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ความร่วมมือกับชุมชน และผู้ปกครอง และสุดท้ายสมรรถนะที่จำเป็นในยุค New Normal นี้ ครูการศึกษาพิเศษต้องมีทักษะการใช้เทคโนโลยี เข้ามาอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน สร้างสื่อวิดีโอ ให้ผู้เรียนและผู้ปกครองได้ดูผ่านสื่อแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อฝึกพัฒนาการเองได้ที่บ้าน ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และการติดต่อสื่อสารทางช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆ การติดตามพัฒนาการศักยภาพเด็กของผู้เรียน และให้คำปรึกษาแนะนำผู้ปกครอง ครับ ที่ท่านได้รับชมรับฟังกันไปนั้น นั่นก็เป็นมุมมองข้อคิดที่ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านดร.สมพรหวานเสร็จ นักบริหารทางด้านการศึกษาพิเศษ มาอย่างยาวนาน 10 กว่าปี ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของสมรรถนะครูการศึกษาพิเศษ ถ้าท่านใดที่สนใจอยากศึกษาเพิ่มเติม อยากเห็นบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนั้น หน้างานจริงๆเป็นอย่างไร ท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเรียนรู้ได้ที่ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น สุดท้ายนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ